สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า วันนี้เรามาเยี่ยมช่องช่องอะไรนะ
ผู้ไทยมุก
ผู้ไทยมุกนะครับ โดยบ่าวไพ่นะครับ เรานัดกันนานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้มา วันนี้เรามีทริปน้ำตกสวยๆยอดนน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 ดู ทางไปน้ำตกอย่างเหรอบ่าวไป
ตก
เป็นผู้หญิงแต่ตัดผมยัง
ตก
สังคม
ห้วยตาด
น้ำตกห้วยตาดเออ
หรือ อ่างหินกรอบ
ครับวันนี้เดี๋ยวไปดู
หรือว่าวังป่าช้าง
วังป่าช้าง
จะมีสามชื่อ
อันใดเป็น adventure นะบ่าวนี่ผมเคยพลาดครับ บางที่นะบ่าวไพ่จนอัศจรรย์ Amazing มองโหเคยไปแล้วก็ไป
ตรงนี้จะมีถ้ำแก้วบาดอยู่
มีเหล็กไหลพวกนี้เนาะ
ยังไม่เคยขึ้นไปเลย
มีเหล็กไหลพวกนี้เขาว่า
ผมผมเคยขึ้นไปที่นึงแต่ว่า ไว้ถ่ายคลิปไว้นะ
ทำไหนเขาว่ามีเหล็กไหลสัก
ถ่ายภาพ ถ้าไปไหนนะ
ทำโสมบ่
ได้ยินว่าเป็นใน
ต้องเล็กต้องติงต้องต้องติง
ถ้ำ เออทางหลัก
บ่ น้องมิ่งขวัญเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วน้องเอื้อต้องมาแล้ว
เพื่อนเราผู้ชายก็ ก็ก็ชื่อเอื้อนะ
ผู้ชายเหรอ ผู้ชายชื่อเอื้อ อืม
ห้ามยาเฮ็ดเลย
เนี่ย
ห้ามยาเฮ็ด
นี่เหรอ
เนี่ย
ไม
เฮ็ดตา
่
เฮ็ดตาเฮ็ดอะไร
มา ถ้ำผาแดง
ทำผาแดง
แสดงว่าขั้นขึ้นเขาเนี่ยเขานี่ ตอนนั้นผมไปบ้านแก้งเห็นโงกเต็มตาเลย เขาว่ามันอ่อยได้อย่างนี้ไม่เห็นหรือว่า โอ้โหบ่
ตอนนี้
บวกบ่ เอาไปผมไม่คน
บ้านบ้านเนี่ย รถยางเนี่ยบ้านนั่นน่ะ
บ่ ป้าสวนยางเอฟซีขาวจากภาค นี่มิ่งขวัญชาแนล นะครับ
ใครจะไป
ตามช่องมิ่งขวัญชาแนลใช่ไหม
มิ่งขวัญชาแนลแล้วก็
ยิ่งกว่า
เดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนเพลงอะไรนะ
อ่า ผู้ไทยมุก
ผู้ไทยมุก
สองผู้ไทยมุก
ได้ยินเสียงตกไหมน้องเอื้อ
กบยังไม่ตายหรอกไม่ตายก็คางเหลือง
ได้ยิน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ตามเข้าไป มาเร็วๆแม่มาเร็วๆพอ
โอ้มาเร็วๆแม่มาเร็วๆพอ
ได้ยินเสียงน้ำตก
จู้นะเอื้อ
น้ำตกเสียงที่มันมาก แค่อลังการมาก
กบกบมีทั้งแบบว่าชำแหละแล้วด้วยนะมีแช่แข็งมา
โอ้โห หิน
น้ำตกลงตัว
ระวังคลื่นระวังคลื่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อหือ
น้ำ น้ำ
ออกไป
โอ้โห น้องเอื้อ โอ้โหปลาบอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ยูฮู ยูฮู
รู้จักผักบุ้งด้วย
ระวังลื่นนะจ๊ะคุณเอื้อ
ลื่นระวังลื่น
โอ้ ถึงแล้วน้ำตกส่วนตัวของบ่าวไพ่
จริงจังบ่ ต้องหยัง
จริงจัง
ไม่เคยได้ยินนะ
แต่อยู่ใน ชุดนี่แหละแต่ไม่ได้มันเฮ็ดเฮ็ดอยู่แถวแหล่งท่องเที่ยวเมืองมุกเห็นไหม
โอ้ คนมุกวะ
จริงจัง
วะ
โอ้โห
เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ
โอ้
เล่นได้ครับ น้ำไม่อันตราย
น้ำไม่อันตรายนะครับ สวยสวยสวย สวย เอื้อลุย
สวยนะนี่สวยนะนี่
มาเดินมาใกล้ๆหน่อยข้าวก่อน
มุมสวยเด้อน้ำตกเย็นดีน้ำตกส่วนตัวนะคะ แป๊บอ่า
เย็นดีว่ะเฮ้ย
<laughs>
เย็นเย็นเย็นสุดยอดเลย น้ำตกไม่อันตรายนะครับพอดี เร็วมาเลยเร็ว มาเลย สวย มาเลยเร็ว ลุกลุกลุกมา ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่บ้านเป้า ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร นะครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาอาบน้ำได้นะครับ แต่ว่าน้ำก็จะมีเฉพาะหน้าฝนนะครับ ตามที่ผม ได้ถามบ่าวไพนะครับ ก็จะมีเฉพาะหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าแล้งน้ำก็จะไม่มากนะครับ เพราะว่า น้ำมาจากภูเขาน้ำมันเป็นน้ำฝนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ